ถ้าออกแรงๆนี้เดี๋ยวจะไม่มีทางลง ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเลย อันนี้ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเลย เกี่ยวกับฝ่ายค้านกับประธานวันนอร์ก็เห็นออกดาหน้ากันมาว่าจะยังไม่ยอมแก้เด็ดขาด ผมก็ดูว่าถ้าออกแรงๆนี้เดี๋ยวจะไม่มีทางลง ถ้าลงไม่ได้ก็บอกผมนะจะเอาบันไดไปให้
เป็นการแก้เก้อเหรอครับแบบนี้
ก็ก็แน่นอนผมก็มองก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ผมมองว่าเหมือนกับที่อภิปรายเรื่องที่เราเสนอยติเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ ก็ดูแล้วว่าตอนนั้นน่ะถ้าอภิปรายไปสองวันก็แก้ไม่ได้ ก็จะไปอีก อันนี้ผมก็รู้อยู่แล้วถ้าอภิปรายไม่ได้ มันมันก็จะยังไงอ่ะ ก็ท่านวันนอร์ไม่บรรจุมันก็อภิปรายไม่ได้ ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเลยนะครับ
ท่านคะนับจากวันนี้เหลืออีก สามสิบ วันหรือเดือนหนึ่งค่ะ จะปิดสมัยประชุม ถ้าเกิดสมมติภายในสัปดาห์นี้ฝ่ายค้านยังไม่แก้ไขญัตตินี่การอภิปรายซักฟอกนี่จะเกิดทันในสมัยประชุมนี้ไหมคะ จากกรอบเวลาที่เหลืออยู่ค่ะ ความเป็นไปได้
ก็ก็ดูว่าจะหวุดหวิดอาจจะไม่ทันก็ได้นะครับ อันนี้ทันไม่ทันจะได้อภิปรายหรือไม่ไม่ใช่เรื่องของพวกผม เป็นเรื่องของฝ่ายค้านล้วนๆที่คุณต้องไปแก้ไขในญัตติของคุณเอง
เขากลัวว่าจะอภิปรายเหลือวันเดียวหรือเปล่าก็เลยทำเกมยืดเยื้อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ใช่หรอกครับ คือการจะอภิปรายกี่วันเนี่ยด้วยกติกามารยาท หลังจากที่ประธานวันนอร์ได้บรรจุระเบียบวาระเขาก็จะ เรียกวิปสามฝ่ายมาเจรจากัน แต่ว่าที่ผ่านมาก็ที่ผมบอกอะ ยังไม่เคยถึงวันนั้น คุณก็ประกาศว่าห้าวันไม่ให้ใจแคบผมผม ผมไม่ได้ใจแคบ แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เจรจากับฝ่ายค้านนะครับ เป็นเรื่องของประธานที่ต้องบรรจุระเบียบวาระให้ได้ซะก่อนค่อยมาคุยกับผมทีหลัง